สรุปดราม่าหมออั้มและอาร์ตพศุตม์ฟาดเดือดจนท้าออกโหนกระแสส่อไม่จบแม้มีคนขอโทษ ฟาดกันเดือดถึงขั้นท้าออกโหนกระแส หลังหมออั้มโพสต์แฉพระเอกกล้ามโต ไม่ให้ผู้ใหญ่ที่เคยปั้น ยืมเงิน สวนกันจนแท็กทนายขู่ฟ้อง เป็นประเด็นฟาดเดียดกันในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา ระหว่างอั้มอิราวัตหรือหมออั้มอดีตนักร้องค่ายดัง กับนักแสดงหนุ่มอาร์ตพศุตม์ที่มีการตอบโต้กันชนิดไม่มีใครยอมใคร หนักถึงขั้นท้ากันไปออกโหนกระแส หลังจากที่หมออั้มออกมาโพสต์เล่าถึงพระเอกกล้ามโต ที่เคยไปยืมเงินผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่เคยปั้นและช่วยเหลือ แต่เมื่อผู้ใหญ่ท่านนั้นขอยืมเงินบ้าง กลับบอกไม่มี โดยโพสต์ของหมออั้มระบุว่า พระเอกกล้ามโตท่านหนึ่ง เคยพึ่งพาบุญบารมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเข้าวงการ รับละคร โฆษณา พรีเซนเตอร์ ออกอีเวนต์ โดยผู้ใหญ่ท่านนี้ไม่เคยหักเปอร์เซ็นต์ค่าคอมใดๆ แถมตอนสร้างบ้าน เคยขอยืมเงินผู้ใหญ่ท่านนี้เป็นค่าดาวน์บ้าน กว่าจะผ่อนหมดเป็นปีๆ ไม่มีดอก ทยอยคืนครั้งละ หนึ่งถึงสอง หมื่นมั่ง ไรมั่ง หลังโควิดมา พี่ผู้ใหญ่ท่านนี้ลำบาก เจอวิกฤตการเงิน ธุรกิจที่ทำ เจอหุ้นส่วนโกง เกือบจะคิดสั้นแล้ว แต่กัลยาณมิตรช่วยไว้ เขาลำบากเลยลองใจพระเอกกล้ามโตว่าจะขอหยิบยืม เงินไม่ถึงเสี้ยวหนึ่งกับที่เคยให้ แต่พระเอกกล้ามโตบอกไม่มีให้ครับ ผมไม่มีเงิน แล้วโทรศัพท์ไปหาผู้จัดไปนินทาว่าร้าย ไปเมาผู้ใหญ่ท่านนี้ คนที่เคยปั้น เคยช่วยเหลือตอนมันลำบาก ไม่มีงาน แต่กลับการในโซเชียล พระเอกท่านนี้ที่บอกไม่มีเงินให้ยืม แล้วพยายามแฉผู้มีพระคุณ กลับโพสต์ลงโซเชียล ติ๊กต็อก อวดรวยทุกวัน อวยตนเองเป็นคนดี อวดเงินเป็นปึกๆ แจกลูกน้องเป็นฟ่อนๆ แจกครอบครัว ซื้อรถ ซื้อทอง ซื้อทรัพย์สินต่างๆ ที่เขียนนี้ไม่มีอะไรหรอกครับ จะบอกแค่ว่าคนเนรคุณคนไม่มีวันเจริญ และความจริงมีหนึ่งเดียว ก็ตอแหลก็สร้างภาพต่อไปเถอะ คนเขาเริ่มรู้สันดาน รู้พฤติกรรมมึงแล้ว และจะได้รู้ว่าเวรกรรมมันมีอยู่จริง พร้อมคอมเมนต์อีกว่า เดากันเองนะครับ ผมเขียนนิทานลอยๆ แต่ถ้าอยากมีเรื่องกับผม พร้อมครับ ฟ้องมาฟ้องกลับ พร้อมมากๆ เปิดรอเลย แม้จะไม่มีการบอกตรงๆว่าพระเอกกล้ามโตที่ว่าหมายถึงใคร แต่งานนี้กลับทำเอาอาร์ตพศุตม์เดือดหนัก จนโพสต์โต้ถึงประเด็นดังกล่าวว่า มึงพูดมาเลยว่ากู กูไม่ฟ้องด้วยกล้าเปล่า แล้วเอาหลักฐานมายัน กูไปยืมเงินใคร สรุปเรื่องคือมาแกล้งยืมเงินผม แล้วผมไม่ให้ เลยเป็นเรื่องออกตัวแทนคนอื่น ถ้าหมายถึงผม เปิดมานะถ้ากล้า แมนแมนหน่อย อย่าลอบกัด ประเด็นที่หนึ่งกูปรากฏเข้าวงการไปเอง ไม่เคยพึ่งพาใคร ประเด็นที่สองบ้านกู กูทำเองทุกอย่าง ไม่เคยยืมเงินใคร แม้แต่บาทเดียว ประเด็นที่สามคนมีบุญคุณในวงการมากๆ บอกตลอดคือพี่กอบสุขคนเดียว ประเด็นที่สี่กูจะอวดเงินหรือแจกใครก็เงินกู ไม่จำเป็นต้องให้ใครยืม มึงรวย มึงก็ให้ยืมไปสิ ประเด็นที่ห้าออกอีเวนต์ผมหาเองตลอด และไม่เคยมีใครมาหักเปอร์เซ็นต์ ประเด็นที่หกคนให้ละครคือช่องสามและพี่กอบสุขและผู้จัดช่องสามตอนนั้น มึงรู้ดีกว่าเจ้าตัวเขาอีกนะ ไม่ต้องปฏิเสธนะว่าว่าคนอื่น กูรู้ตัวว่ามึงว่ากู จากนั้นอาจพศุตม์ยังฟาดต่อรัวๆว่า พร้อมเสมอนะอ้ำอิราวัตถ้าแน่ก็มาโหนกระแสสักรอบมา ได้ข่าวนักร้องเก่า เหรอดังเพลงอะไรอ่ะ ไม่เคยได้ยิน และที่เพลงไม่ดังเพราะคนดูข้างหลังไม่เห็นหรือเปล่า กินนมเยอะๆนะ ขณะที่หมออั้มได้ตอบโต้กลับถึงหนุ่มอาร์ตในทำนองไม่เข้าใจว่าจะร้อนตัวจนขึ้นกูขึ้นมึงทำไม และย้ำว่าตัวเองหมายถึงพระเอกกล้ามโตไม่ได้หมายถึงพระรอง จนอาร์ตพศุตม์ต้องสวนกลับอีกรอบ เอารูปพระเอกละครมากระแทกหน้ามันหน่อยทุกคน ใครน้องมึง กูมีพี่คนเดียว จะเรียกกูไอสัตว์ก็ได้นะ แล้วเขาหาว่าผมไม่ใช่พระเอกว่ะ อ่อนชิบหาย ชอบโหนอะโหนกระแสสักรอบไหม และยังมีการตอบโต้ท้าทายกันไปมาแบบไม่พัก ทั้งบอกว่าได้ข่าวว่าหมอเคยเป็นนักร้อง ให้เอาเพลงมาเปิดให้ฟังหน่อยว่าเพลงไหน รวมถึงตั้งคำถามกลับไปด้วยว่า หมออั้มเป็นคนให้พี่คนนั้นมายืมตนหรือไม่ ถึงเดือดร้อนแทนอีกฝ่ายขนาดนั้น รู้ทุกเรื่องราวละเอียดขนาดนี้ พร้อมท้าว่าอยากฟ้องก็ได้นะครับ แต่จะเอาอะไรมาฟ้องนะ แต่ตอบหน่อยนะว่าเป็นคนให้พี่คนนั้นเข้ามายืมหรือเปล่า
นอกจากนี้ยังโพสต์สวนกันแบบรัวๆ โดยที่หนุ่มอาร์ตลั่นว่า ถ้ามึงแน่จริง มึงปิดเมนต์ลบโพสต์ที่เกี่ยวกับกูทำไม ไอ้อ้ำอีราวัต อย่างไรก็ตาม ในที่สุดก็ดูเหมือนฝ่ายหมออั้มจะยอมถอย โพสต์ปิดทัวร์ยอมขอโทษหนุ่มอาร์ต โดยยังยืนยันว่าที่โพสต์ไปนั้นไม่ได้หมายถึงใคร ไม่ได้นึกถึงอาร์ต ส่วนที่ท้าออกโหนกระแสนั้นคงไม่ไป เพราะไม่ใช่คู่กรณีของอาร์ต ไม่รู้จะเถียงกันไปเพื่ออะไร เอาเป็นว่าขอโทษที่ทำให้เข้าใจผิด โดยระบุว่า เอาล่ะ ขอโพสต์ปิดทัวร์แล้วนะ ใครโพสต์อะไรรับผิดชอบกันเองให้ได้ บ้านเมืองมีขือแปร ไม่ใช่ใครจะทึกทักอะไรเอาเอง ผมโพสต์อะไร ผมก็จะรับผิดชอบส่วนของผม จริงๆ ตอนแรกตกใจเหมือนกัน ทำไมอาร์ตพศุตม์ถึงร้อนตัวมาขึ้นมึงกูในเพจนี้ ก็โดนสวนไปบ้าง พอหอมปากหอมคอ แต่อันนี้พี่หมอเองก็ต้องขอโทษจากใจนะ ที่โพสต์รายละเอียดเรื่องต้นทางที่ไม่เคลียร์ อาจทำให้อาร์ตที่อ่านแล้วรู้สึกว่าพี่พูดถึงอาร์ต ตรงนี้ไม่รู้ว่าอาร์ตมีอะไรในใจหรือเปล่า หรือเรื่องที่เล่ามันไปสอดคล้องกับสิ่งที่เจอ ไปสอดคล้องกับสิ่งที่อาร์ตได้รับรู้มาหรือยังไง อันนี้พี่ก็ไม่สามารถรู้ได้เลย แต่ที่แน่ๆที่พี่ได้ฟังมา แฮชแท็ก พี่ก็ยังไม่ได้นึกถึงอาร์ตเลย แล้วอาร์ตพุ่งมา มาเม้นท้าทายขึ้นกูขึ้นมึงที่นี่ ก็ไม่เป็นไร คงร้อนใจจริงๆแหละ แต่ก็ขอย้ำตรงนี้นะว่า ที่โพสต์โพสต์เรื่องเวรเรื่องกรรมจริงๆ ไม่ได้เอ่ยถึงใคร และถ้ายังคงเข้าใจผิดอยู่แบบนี้ พี่หมอก็คงต้องขอโทษอาร์ตอีกครั้ง ที่ทำให้กังวล หงุดหงิด และเดือดดาลแบบนี้ ให้ไปออกโหนกระแสเหรอ พี่ไม่ไปหรอกครับ ไม่อยากไปรบกวนเวลาพี่หนุ่มกรรชัยเขา และพี่ไม่ใช่คู่กรณีของอาร์ต พี่ไม่รู้จะไปเถียงกัน หรือไปทะเลาะกัน ไปเปลืองเวลารายการเพื่ออะไร เอาเป็นว่าพี่ขอโทษละกัน ที่ทำให้อาร์ตเข้าใจผิด คิดว่าโพสต์ถึงอาร์ต แล้วเรื่องมันบานปลาย จนจะไม่ได้นอนกัน ส่วนตรงนี้ใครจะว่ายังไงก็ช่าง รับผิดชอบความเห็นตนเองให้ดีละกัน พี่ไม่ขอทะเลาะกับอาร์ตแล้ว พี่ยังคงสนับสนุนครอบครัวอาร์ตเหมือนเดิม ยังซื้อประกัน ส่งเบี้ยประกันให้แม่อาร์ตเหมือนเดิม แบบที่เคยดูแลกัน สนับสนุนกันมาเป็นสิบปี นอนกันได้แล้วนะครับ แต่ดูเหมือนว่าทางอาร์ตพศุตม์จะยังไม่ยอมจบด้วย ยังคงโพสต์ด่าว่า คนอย่างมึงอะถ้าไม่ผิดไม่ขอโทษคนหรอก และกูไม่จบ ไปขอโทษพ่อมึงโน่นนะ ขอโทษละกัน และกูตื่นมากูก็พร้อมรบนะอ้ำอิราวัตมึงว่าไง แฮชแท็กพระเอกกล้ามโตคือใคร กูไม่จบ ได้ข่าวว่ามึงเก่งใช่ไหมหรอ ไอ้ ทั้งนี้คงต้องติดตามกันต่อไปว่า ท้ายที่สุดแล้ว ดราม่าระหว่างหมออั้มและอาร์ตพศุตม์จะไปจบลงตรงไหน และสุดท้ายต้องมาดีเบตกันในโหนกระแสหรือไม่